เข้าล็อกปุ๊บโอเคพอแล้วเข้าล็อกพอนี่ไงให้มันเข้าล็อกอย่างเงี้ยนี่ไง2,400แล้วไหลต่อ1,200แล้วเหมือนจะออกไหมออกไหมครัวซองออกไหม ต้องออกแล้วแหละไวมาแล้วคูณ8ต้องออกไม่ออกเต็มกราฟด้วยนะแล้ว5,200แล้วมันไหลยาวๆต่อแล้วคูณ12ก็ไป14,000เป็นไงล่ะครับผม เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม bakery bonanza นะครับผม วันนี้เรามาพร้อมกับสูตรนะครับผมแล้วก็กับทุนน้อยเหมือนเช่นเคยนะผมทุนที่20 บาทเท่านั้นเอง นะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกสูตรนะผมว่าทำยังไงให้แม่งแตก โบบาโบบาหรือบูบาซาเบ้เดี๋ยวดูตารางการแจกกันนิดนึงนะครับผมตารางการแจกก็จะมีไวน์ครับผมมีเค้กแล้วก็มีเค้กก้อนโตแล้วผมแล้วก็เค้กชิ้นเล็ก นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆคร่าวๆแล้วมี scatter 4ตัวถึงจะเข้า scatter นะครับเดี๋ยวเราไปกดก่อนเลยดีกว่าว่า กดยังไงให้มันเข้าเดี๋ยวเราไป ดูสูตรกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับแรกไปก่อนเลยครับผม10 ที เอาดวงทิ้งไปก่อนเทอร์โบไปเลยครับผมเอาดวงทิ้งไปก่อน เอาดวงทิ้งไปก่อนครับผม เรามากับสูตรเรามากับสูตรแล้วกดยังไงเข้าไหลๆกันไปก่อนช่วงนี้ไหลๆกันไปก่อน วิแต่เค้กก้อนโตต้องมาแล้วนะนี่นึกว่าจะมานี่ ไปครับผมต่อฮะ อุ้ยมันออกยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะละเข้าเลยเข้า scatter ที่เรียบร้อย ไหวครับผม เรามาดูกันว่ามันจะแตกเยอะหรือแตกน้อยนะครับผมแล้วผมจะแจกสูตรให้ดูว่าเป็นยังไงสูตรนี้ ไปครับผม ลุยใจเบาจัด ผมไม่ออกเลยอ่ะดูดิ คูณ6ก็เนี่ย สวยงามอยู่ สวยงาม สวยงาม โอ้ยไม่ออกเลยเว้ย โอเคไม่ออกเลยไม่ออกเลยเป็นไง เดี๋ยวผมบอกสูตรเลยเดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนเมื่อกี้ข้างใน scatter แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า นะผมเอาไป3 บาท5 บาทกันเลยเอา3 บาท3 บาท มันเป็นไปได้ที่ไหนล่ะ ขอเจอ Y หรือ scatter หน่อยโอเค ถ้าเจอ Y หรือเจอ scatter นะครับผมให้คลิกที่ Y กับหรือว่า scatter ก็ได้ครับผมแล้วเราจะมาดูกันว่าความปังมันจะขนาดไหนนะฮะ ให้เราคลิกครับผม Y มา Y มา Y มาแต่ไม่รู้มันจะแตกไหมเอาแตกโอเค scatter ก็ได้ครับผม เฮ้ยแล้วกู14แล้วด้วยเอาเฮ้ยไปไปมาไหลนะเนี่ย เออ ไหลนะเนี่ยไปไปมาไหลนะเนี่ยโอเคตามนี้ผมให้คลิกนะครับผมให้คลิกที่ scatter นะครับผม10ทีนะครับผมคลิกไปเลยครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จากนั้นมันจะทำการเข้าสูตรไปที่เรียบร้อยแล้วเราให้ไปกดที่เทอร์โบแล้วผมหมุนอัตโนมัตินะครับผม รอดูเลยครับผม รอดูเลยครับผม ไปครับผมเทอร์โบแล้วหมุนอัตโนมัติ10ทีไปเลยครับผม รอดูเลยครับผมรอดูเข้าสูตรกันเลยนะครับผม และคูณ10แล้วก็ด้วยแล้วคูณ14แล้วนะ มันต้องมาแล้วจริง รอดูเข้าสูตรแล้วผมรอดูเข้าสูตรเลย เริ่มมารัวๆแล้วเห็นเปล่าเริ่มมารัวๆแล้ว ขออนุญาตขยับ bet เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับ bet เลย เดี๋ยวโชว์แจกสูตรเดี๋ยวโชว์แจกสูตรขออนุญาตเดี๋ยวขยับ bet เลยนะครับผม เป็นไง เป็นไงครับผม ดูดิไหลยาวๆไหลยาวๆ โอ้โห ผมบอกแล้ว ให้กดไปนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผม10ทีแล้วผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลังจากนั้น เทอร์โบเลยครับผม10ที แล้วผมให้มันเข้าล็อกปุ๊บโอเคพอแล้วให้เข้าล็อกพอนี่ไงให้มันเข้าล็อกอย่างเงี้ยนี่ไง 2,400แล้วไหลต่อ 1,200แล้วเหมือนจะออกไหมออกไหมครัวซองออกไหม ต้องออกแล้วแหละไวมาแล้วคูณ8ต้องออกไม่ออกเต็มกราฟด้วยนะแล้ว 5,200แล้วมันไหลยาวๆต่อแล้วคูณ12ก็ไป 14,000เป็นไงล่ะครับผมสูตรนี้ นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม ของกระสุนนี้ของจริง